ครับ Flip Fap นะครับ
สวัสดีครับ
โอ้ยเชี่ยกล้องอย่างสั่น
รอเฮียอะไรอ่ะ
ตอนนี้ ฝนตกหนักมากนะครับ
ฝนโคตรตกเข้าใจปะ
แล้วพวกผมก็จะมาฟรีสไตล์ ฟรีสไตล์ตอนฝนตก
อ่ะ
เป็นยังไง ไปดู
ไอ้ยูจิเปิดแล้วกูเปิดแล้ว
อ๋อ ไอ้เฮียเคนแม่งไม่กลับบ้าน เดี๋ยวมันจะโดนแม่ตีจนหลังเป็นเส้นเอ้ย <laughs> อ้าว ยังไงครับเฮีย one two three อ้าว
ไอ้เฮียยูจินแม่งบ้า
อ่า
ทำตัวอย่างนี้โดนตบแบบไอ้เฮียต้า
เฮ้ย อ่ะไอ้เหี้ยเคนมันล้อกูบ้า ไอ้เหี้ยพูดมากเนี่ยมึงจะโดนกูยิงด้วยอาก้าไอ้สัตว์เอ้ย แม่งมาด่ากูเป็นบ้า แม่งกูไม่ขำเลยมึงจะโดนกูรถสิบล้อทับตายเอ้ยเหี้ย อ่ะ
ไอ้ยูจินแม่งบอกว่าจะยิงกูด้วยอาก้า
เอ้ยอาก้าว่ะ
ไอสัตว์นี่ทำตัวปัญญาอ่อนมาก อะไรวะ
ไม่
เชี่ยกูไม่คิดกูคิดไม่ทันเพื่อน
เป็นไรเฮ้ย อ๋อแม่งบอกกูปัญญาอ่อนมาก แต่รู้ไหมว่าแม่ง อ้วนมากเอ้ย
ไอสัตว์ แม่งบอกกูอ้วนมาก
อ๋อ โอ้
ปากหมาเงี้ยระวังโดนแมวลากไปฆ่า
เฮ้ย อ๋อ แม่งบอกกูปัญญาอ่อนบอกกูแปลก เดี๋ยวมึงจะโดนไอ้แมวฆ่าไปแดกไอ้สัส ยังไงครับยังไง
แม่งบอกว่ากูจะโดนแมวคาบไปแดก
ก็
ไอสัตว์นี่ยังทำตัวปัญญาอ่อนเหมือนพวกคนแปลกอ่ะ
อ๋อ ทำไมเสียงมันเบา เอาไปกดปิดเสียงสัตว์เออ เดี๋ยวตบมึงจนหัวกับตาลปัด จบจนหน้าสะบัด เอ้ย
ไอสัตว์นี่บอกจะตบกูแบบหน้าสะบัด
อ้าว
ทำตัวหัวควยอย่างงี้ระวังโดนกูตบซะหัวขมำ
อะไร ตอนนี้ถึงไหนแล้วครับ
ตอนนี้ถึงตรงโค้งแล้วครับใกล้ถึงบ้านแล้ว
เย้ โอ้โหฟ้าฝนเป็นใจวันนี้ฝนตก เย็นฉ่ำชุ่มฉ่ำไปทั่วทั้งตัว อันนี้คุณพี่เพิ่งไปทำอะไรมาครับ
เพิ่งไปวิ่งมาครับ
นี่ออกกำลังกายใช่ไหม
ใช่
ลดหุ่นหน่อย
เออไม่รู้ทำไมไปฟิตเนสทุกครั้งอ่ะทำไมมันอ้วนขึ้นก็ไม่รู้อ่ะ
เออ
<laughs> อ่ะแล้ววันนี้วันนี้คุณ อู่จีมาทำอะไรที่นี่ครับ
มาหามากครับแล้วก็มาซ้อมที่โรงเรียนยูปิดเทอม ไอ้เหี้ยนี่เพิ่งเปิดนะครับผมเพิ่งปิด ชิล อุ้ยฟ้าผ่าเยอะ
กูถือให้กูถือให้ นี่ครับ วันนี้นะเราจะมาถามคุณเตชนิธินะครับ
ครับผม
อันนี้ทางบ้านเขาฝากถามมาครับว่า
ว่า
อยู่ที่นู่นเป็นไงบ้างครับ
อ๋อ อยู่ที่นู่นก็สบายดีครับ
สบายดีแล้วการกินอยู่เป็นไงบ้างครับ
อาหารนั้นอร่อยมาก มันพอๆกับสารสารเอกตาเลยครับ
อ่ะอันนี้คือพอๆกันเรื่องอะไรครับ อร่อยหรืออะไรครับ
ออร่อยครับเอ้ยเอ้ยอร่อยได้ไหม
<laughs> สาสาอร่อยเหรอครับเนี่ยเพิ่งรู้เนี่ย
ก็เกต ก็โอเคครับผมเอ้ย
สาสา โอเคครับแล้วช่วงนี้เป็นไงบ้างครับงานเยอะไหม
ก็มาเรื่อยๆครับ
อืม
คือหาเรื่องให้กูเหนื่อยตลอดครับแต่ไม่เป็นไรครับชอบสนุกดีครับ
ท้าทายดีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืมท่องโลกกว้างตั้งแต่อายุ
แล้ว
ไม่ถึงสิบแปดนะครับโคตรโหด
ใช่ครับผม
นะครับ
ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน นะครับขอสัมภาษณ์คุณเคนบ้างนะครับผม
ครับผม
เออ ตั้งแต่ขึ้นมัธยมปลายมาเป็นยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกว่า มันจะเล่นเล่นอะไรไม่ได้แล้วครับมันอีกไม่กี่ปีก็เข้ามหาลัยแล้ว
ต้องจริงจังใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่เรามีอนาคต ที่ต้องเดินไปครับ แต่ก่อนเดินไปหาอนาคตเนี่ยเดินกลับบ้านให้ได้ก่อนครับ
จริงยังเดินตากฝนอยู่เลยสภาพ
พื้นเปียกมากครับผม
<laughs> รออะไรอะครับ
โอเคตอนนี้
มากูจะถือแบบนี้
โอ้เชี่ยโอ้โหคนดีคนดีโอเค ตอนนี้เราก็โอ้เชี่ยอยู่หน้าลุมพินีเพชรแล้วนะครับ
ใกล้ครับอีกไม่กี่ก้าวก็ถึงแล้ว
ไม่กี่ก้าวถึงหน้าปากซอยก่อนเดินเข้าไปฮะ
ใช่ครับ
โอ้โหรถเยอะจริงๆครับวันนี้
ตอนนี้รถเยอะจริงๆครับ
โอ้ยเฮียฝนมันเริ่มแรงแล้ววะ
เออใช่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มันฝนมันเริ่มแรงวะ
เอ้ย
เออเออ
คนดูครับขับรถมารับหน่อยครับคนดู ขับรถมารับหน่อย
คนดูครับตอนแรกพวกผมจะขึ้นแท็กซี่เขาบอกมันประมาณสามร้อยบาทแล้วพวกผมลงเลยอ่ะ
พวกผมลงทันทีครับ
ดูดิครับฝนตกโคตรแรงอ่ะ
โอ้โหรุนแรงอุ้ยเชี่ยน้ำเข้าตีน
โอ้โห
ขับมารับครับขับมารับหน่อย
ขอร้องครับติดฝนติดฝนขอร้องอ่ะ
โอ้ ตอนนี้อยู่ไหนนะครับ
อยู่ในซอยแล้วครับใกล้ถึงแล้ว
Yeah เรา เราจะ โอ้ย
ไอ้มันดังข้างบนเลยปะ
ใช่ โอเคครับ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ ก็ จะไปคลิปนะครับ
บ๊ายบายครับทุกคนถึงบ้านแล้วโอ้
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ